สวัสดีครับท่านผู้ประกอบการแล้วก็ผู้จัดการสาขาแล้วก็พนักงานทุกท่านนะครับ วันนี้เราได้ไขปริศนาเรื่องของการติดฟิล์มที่ดูว่ายากนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับหลาย ๆ ท่าน ผมได้นำทีมงานจากสำนักงานใหญ่และก็ออโตแบกสาทรนะครับประกอบไปด้วยคุณเล็กคุณเปาและคุณบุ๋มนะครับจากบางแคแล้วก็อาจารย์เปา เราจะมาเรียนฝึกติดฟิล์มที่หลุมมือหลุมมือจับ แล้วก็ฝาโปรงหน้ากันชนหน้านะครับหลังคาแล้วก็กระจกหน้า เดี๋ยวลำดับต่อไปนี้เราจะไปดูการฝึกติดฟิล์มที่หลุมมือจับก่อนครับเชิญครับ เรามาดูกันต่อนะครับในเทปต่อมานะครับเราได้ทำการสอนคุณเล็กนะครับ ซึ่งเป็นผู้จัดการสาขาออโตแบกสาทร
จะไล่พวก
แล้วก็มีอาจารย์เปานะครับ ซึ่งให้ความความแนะนำเพิ่มเติม อันนี้เป็นครั้งแรกเป็นครั้งแรกเลยไหมครับคุณเล็ก
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวให้น้องๆ แล้วก็เพื่อนๆหรือผู้จัดการสาขาเจ้าของกิจการทุกสาขาแฟรนไชส์นะครับ ดูเริ่มต้นตั้งแต่การทาบฟิล์มการวัดขนาด แล้วก็การวินิจฉัยรอยวินิจฉัยเบ้าเบ้าของหลุมมือจับขนาดนะครับพิกัด แล้วก็ทำการที่จะทาบฟิล์มก่อนนะครับ แนะนำนิดนึงครับบริเวณหลุมมือจับหรือพื้นที่ที่จะติดฟิล์มทั้งหมดพยายามอย่าใช้แว็กเคลือบสีตามท้องตลาดทั่วไปมาเคลือบนะครับ เนื่องว่าอาจจะมีปฏิกิริยาความมันทำให้ฟิล์มไม่ติดเนื้อผิวสีนะครับฉะนั้นพยายามเช็ดให้สะอาดนะครับ ตอนนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่ในระหว่างการที่เตรียมพร้อมฟิล์มนะครับ แล้วก็ติดเข้าบริเวณที่หลุมมือจับนะครับ โดยน้ำที่ที่เราฉีดก็เป็นน้ำเปล่า แล้วก็มีตัวที่เป็นแอลกอฮอล์ผสมด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นออกสีฟ้านะครับนี่คือผสมแล้วพร้อมแล้วนะครับ หลังจากที่เราสเปรย์น้ำแล้วก็ที่หลุมมือจับนะครับ เราจะเห็นว่าก็อาจารย์เปาแล้วก็คุณเล็กเนี่ยพยายามที่จะ ทาฟิล์มลงไปบริเวณหลุมมือจับ
อันนี้ช่วยนะ วัดก่อนนะ
เดี๋ยวคุณเล็กจะทำเองทั้งหมดนะครับฉะนั้นพนักงานใหม่ที่เป็นสุภาพสตรีดูนะครับ หรือน้องน้องเจ้าหน้าที่ที่เป็นผู้ชายนะครับ
เอามือ
ก็ดูด้วยเพราะว่า สุภาพสตรีนี่สามารถครั้งแรกของเธอแล้วก็เธอก็ทำได้ด้วย ฉะนั้นหลาย ๆ ท่านที่กังวลหรือหรือวิตกกังวลเนี่ยก็
อืมถ้าไม่ทำเองก็ทำไม่ได้นะ
จะได้คลายเครียดคลายกังวลลงนะครับอาจารย์เปาดูนิดนึงครับ ขยับไปขยับมาอ่าดูที่วางทาบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยรีด
ขยับนะฮะขยับ เข้าล็อกเอาดูล็อกบนก่อน
ดูล็อกก่อนนะครับ
เวลานี้ แป๊บเดียว
เอ่อตอนนี้ท่านผู้ชมจะเห็นว่าคุณเล็กเนี่ยผู้จัดการสาขาออโตแบกสาทรเนี่ยเอ่อเธอได้ทำการเอ่อพยายามที่ ปรับสภาพตัวตัวของเนื้อฟิล์มหรือว่าเบ้าขนาดของมันเนี่ยให้เข้าในพื้นที่ต้องการจะติดนะครับ ฉะนั้นเจ้าหน้าที่ท่านที่ที่ดูวิดีโออยู่ก็พยายามที่จะเก็บมุมหรือว่าเทคนิคนะครับ เดี๋ยวเราจะลองปรับมุมกล้องนะครับจากด้านล่างเห็นไหมฮะ
แค่นี้
ฉะนั้นการวางตำแหน่งล็อกฟิล์มหรือล็อกตัวมือเอ่อตัวตัวเบ้าเบ้าหลุมมือจับเนี่ยในการให้ฟิล์มยึดเนี่ยก็ต้องมีเทคนิคด้วย อ่านะครับ
ข้างล่าง
อันนี้คุณเล็กจะทำเองนะครับอ่าเรามาดูคุณเล็กทำนะครับ
ใต้น้ำอ่ะ
เอ่อฉะนั้นเจ้าหน้าที่ที่มีความประสงค์ที่จะเข้าเรียนนะครับ ติดต่อพี่ชัยนะฮะหรือติดต่อมายังที่เจ้าหน้าที่ที่เป็น โอ พี เอส ดูแลท่านทุกสาขาเลยนะครับ แล้วก็แจ้งความประสงค์มาที่ศูนย์ auto zkin นะครับ โดยที่ทางเราจะประสานให้ นั้นเวลาไม่นานนะครับโดยที่คุณเล็กเนี่ยไม่เคยติดเลยเราจะเห็นว่าตอนนี้แกแกติดจะเสร็จแล้ว เชื่อว่าคืนนี้ไม่เกินเที่ยงคืนเนี่ยเสร็จแน่นอน ดูนะครับแกก็แอบยิ้มนิดนึง
ไม่น่าหลวมตัวมาเลย
ดูไหม ในลำดับที่ท่านผู้ชมได้ดูอยู่นะครับพนักงานดูอยู่เนี่ยคือเป็นวิธีการที่จะรีดไล่ฟิล์มให้เข้าไปในพื้นที่ นะครับ สำหรับท่านที่ไม่เคยเนี่ยการย่นย่นของฟิล์มเนี่ยอาจจะต้องปรับแล้วก็รีดให้มันแนบไปกับเนื้อเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับ
อ่ะเสร็จแล้ว ใช่เหรอ
หลังจากที่คุณเล็กพยายามที่จะปรับสภาพของตัวเนื้อฟิล์มหลุมมือจับนะครับเราจะเห็นว่าเธอพยายามกดแล้วก็ปรับตัวเนื้อฟิล์มเนี่ยให้แนบเนียนไปกับตัวผิวสีรถ body ของหลุมมือจับ เราจะเห็นว่าเนื้องานเนี่ยก็ก็ก็จะเนื้อฟิล์มจะแนบไปกับตัวบริเวณเบ้าของหลุมมือจับรถยนต์เลยนะครับ ฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าน้องที่เป็นสุภาพสตรีเนี่ยผู้จัดการสาขาออโต้แบคก็สามารถทำได้ท่านผู้ชมหรือพนักงานใหม่หรือว่าผู้ประกอบการสาขาไหนดูเนี่ยก็น่าจะเลิกกังวลตรงนี้ไปได้ส่วนหนึ่งนะครับ นี่เข้าที่แล้วนะครับ เราจะเห็นว่าเหมือนไม่มีไม่มีตัวชั้นฟิล์ม auto zkin เนี่ยแปะอยู่เลยเนื่องจากว่าคุณเล็กเนี่ยใช้ความสามารถพิเศษในการรีดแล้วกดให้มันเข้าไปกับเบ้าของมือหลุมมือจับนะครับ
โอเค เดี๋ยวให้
ออโต้แบก
ครับหลังจากนี้เรามาดูผู้จัดการสาขาสำนักงานใหญ่บางแคนะครับซึ่งคุณบุ๋มเนี่ยก็ได้มาเรียนรู้กับเราด้วยตอนนี้คุณบุ๋มก็ได้มา เริ่มต้นจากการทำความสะอาดหลุมมือจับแล้วก็เตรียมพร้อมตัวเบ้าหลุมฟิล์มที่อาจารย์เปาถือเดียวเนี่ยครับแล้วเดี๋ยวคุณบุ๋มก็จะทำการฝึกติดฉะนั้นพนักงานใหม่หรือผู้ประกอบการรายใหม่นะครับแฟรนไชส์สาขาใหม่ทุกท่านก็ดูไว้เพื่อจะได้เป็น case study นะครับเผื่อจะต้องฝึกติดหรือว่าท่านจะต้องนำตัวนี้เข้าไปจำหน่ายเป็นบริการเสริมในศูนย์บริการของท่านนะครับ
ไม่ได้
ไหนเข้ามา
เราจะเห็นว่าทางอาจารย์เปาเนี่ยช่วยฉีดสเปรย์ตัวแอลกอฮอล์ลงไปที่หลุมมือจับให้ด้วยนะครับ
วัดดีๆนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังบน
โอ้ยน้องเต็มท้อง
ฉะนั้นตัวตัวตัวฟิล์มหลุมมือจับนี้นะครับเราอาจจะดูเห็นเห็นมันเหมือนกับว่าย่นย่นนะครับฉะนั้นเราต้องพยายามปรับก็คือตัวตัว ใช้การปรับพื้นผิวของตัวฟิล์มเนี่ยให้เข้าแนบในส่วนเว้าโค้งของตัวหลุมมือจับอาจจะต้องใช้ความสามารถและก็เทคนิคในการล็อกแล้วก็ยืดกดรีดนะฮะเราจะเห็นอาจารย์เปาเนี่ยมาช่วยแนะนำคุณบุ๋มซึ่งคุณบุ๋มก็ตั้งใจอย่างมาก แล้วก็มีความพยายามอย่างสูงนะครับในการที่จะปรับเนื้อฟิล์มเข้ากับหลุมมือจับ
อีกด้านนึงมันจะไป
เหรอ
ถ้าเป็นฟองอากาศนี้เรารื้อก่อน
เอาเหรอ
รื้อก่อนรื้อข้างล่าง
อ๋อ
ข้างล่างนะ ใส่รีบเลย
จะเห็นว่าอาจารย์เปาแกฉีดตัวแอลกอฮอล์ช่วยไประยะนะเพื่อไม่ให้มันแห้งแล้วก็จะ ส่งผลข้างเคียงต่อตัวเนื้อฟิล์มนะครับอาจจะยึดเกาะได้ยากขึ้นนะครับ
พูดได้ใช่ไหม
อ๋อ
สอดสอดเข้าไปอย่ามือจะสอดเก่ง
พูดซะ อันนี้ต้องตัดออกแล้ว
เออ รีดน้ำไงใช่เอาน้ำออกจากตรงกลางก่อน เดี๋ยวมันไปขังอยู่ข้างในมัน ก็ตองมาทำวิ่งกลับมาเปลี่ยนอีกลื้อ
เฮ้ยพี่มันไม่ตรงนะ
ไม่เป็นไรค่อยๆไล่
ได้ได้ขูดได้ไล่เลยจะเข้า เดี๋ยวเราลองดูคุณบุ๋มนะครับจะใช้ เทคนิคในการที่จะ
ทำใหม่ ไม่เป็นไร
รูดรูดตัวเนื้อฟิล์มนะครับ
จนชินแล้ว
ทีแรกๆนั่ง
อันเนี้ยหลุมมือจับใช่ไหม
เป็นเหงื่อออก
บอกอีพี่
ต้องรุ่นนั้นพี่ต้องรุ่นนั้นเนี่ย
มันกดดันไหม
อย่างนี้เลยทำยังไงถึงจะลง
เครียดเลย หลุมหอคือเขาหลุม
มันฉีดอะไร
ครับเฉพาะหลุมเครียดเลย
พี่ฉีดให้น้องหน่อย
หลุมต้องต้องหลุมต้องนั่นแหละเครียด
โอ้โหแกมาท่าต่อแล้ว ไล่ตรงกลางก่อน
ถ้ามาได้สองเขาก็คงหมด
อากาศเยอะ นี้ก่อน
ไม่ฉีดอ่ะ
มาตราสองอย่างนี้เลย
ไม่เอามาให้มันให้ถึง
ถ้ามีการรื้อตัวเนื้อฟิล์มใหม่เราต้อง เราต้องฉีดน้ำด้วยนะครับ
แกก็ถอดประตูมาแล้วนะ
เอาใหม่ พอแล้วพอแล้ว
ไม่ใช่มันมันห่างไปอะ
ง่ายกว่า
ไม่เป็นไรอันนี้ห่าง
ฝั่งเนี้ย ดูกัน
ตอนนี้ชิดเหรอ
เออ
ที่บอก
เอาใหม่ก็ได้เนี่ยถอดนี่เสร็จ
เออเอาสิ เออ
เลื่อนเลย
อะนะ
เลื่อนเลย
แกไม่มากับคอนเสิร์ตนะ
ใช่ของแกแป๊บเดียวแหละ
ทีนี้คุณคุณบุ๋มได้ทำการแก้ไขนะครับเนื่องจากว่าพิกัดเนี่ยไม่ได้นะฮะก็มีการปรับเลื่อนตัวตำแหน่งของ location ฟิล์มเนี่ยได้ขยับไป
ใช่ ค่อนข้างเลย ซ้ายขวาก่อนกลางซ้ายขวากลาง
อืมอืม
นี่นะ ได้
กดตัวกลางมาเลย เลยลงนะ
อืม แอลกอฮอล์
อ่ะไป
ท่านผู้ชมจะเห็นว่ามีการ
ต้องเบาๆ
ขยับเลื่อนไปมาของชั้นฟิล์มฉะนั้นตัวมือของผู้ปฏิบัติงานจะต้องนิ่งแล้วก็ค่อนข้างจะ ล็อกให้มันขยับ
ที่ดู
เรียนท่านผู้ประกอบการทราบนิดนึงครับสำหรับท่านอาจารย์เปาเองเนี่ยแกก็ยังเริ่มจากตัวนี้ก็ยังถือว่าใหม่นะครับแกก็ยังอยู่ในระหว่างการที่เรียนรู้เพิ่มเติมซึ่งก็ยังยังยังไม่ได้นานนะฮะแต่แกก็มีความชำนาญเนื่องจากว่าแกพยายามสืบฝึกแล้วก็ติดแล้วก็มาที่โชว์รูมในหลายครั้งนะครับ แกก็ยังจะแนะนำคุณบุ๋มเพิ่มเติม
ถ้าได้ตรงกลางเสร็จเราก็
เดี๋ยวเราดูคุณบุ๋มก็เริ่มจะติดตั้งด้วยตนเองนะครับอาจารย์เปาก็เป็นผู้แนะนำอยู่ด้านข้างโดยมีเจ้าหน้าที่ auto zkin เนี่ยแนะนำอยู่ด้านข้างด้วยเช่นกัน
ใส่ผ้า